เรียกว่ารอบนี้งานเข้าน๊อตกองสลากพลัสจนได้นะครับ หลังจากที่ DSI นะออกแถลงการผ่านสื่อมวลชนมาบอกว่า ทางอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยมอบหมายให้กับทางรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจสอบขยายผลนะจากกรณีของคดียาเสพติด ซึ่ง มีการต้องไปขยายผลเรื่องของการฟอกเงินจากยาเสพติดที่มีการค้ายานะครับ จากยาเสพติดที่มีการค้ายา มีการผ่องถ่ายทรัพย์สินที่ได้มาจากการค้ายาก็คือการขายยาเนี่ยตังค์ที่ได้จากการขายยาเนี่ย ส่งไปให้กับคน กลุ่มหนึ่งซึ่งมีอาชีพเทรดเงิน ค้ายาให้เป็นเงินบริสุทธิ์ โดยวิธีการกดเงินสดแล้วหักเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีคลิปวิดีโอหรือการข่มขู่ลูกค้า หรือคนที่ใช้บริการและปรากฏไปแอบปิดบัญชีม้า คือจากพ่อค้ายา เนี่ยนะ มันจะมีคนที่เป็นนายหน้าตัวกลางเนี่ยรับ ผ่องถ่ายบัญชีจากพ่อค้ายา โดยใช้วิธีการเปิดบัญชีม้า และเอาบัญชีม้าตัวนี้ส่งให้กับคนที่จะรอรับเงินปลายทาง ทีนี้ปรากฏว่าในการขยายผลของ DSI จากคดียาเสพติดคดีแรก พบว่าเส้นทางในการผ่องถ่ายเงินเนี่ยมีเงินจำนวนหลายสิบล้าน วิ่งไปหาผู้บริหารกองสลากพลัสซึ่งก็คือคุณน๊อตกองสลากนั่นเอง ซึ่ง DSI เองเนี่ยออกมาพูดว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยสอดคล้องกับคำสั่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือเกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ของเอกชน และตรวจสอบเส้นทางการเงินของแพลตฟอร์มออนไลน์เอกชนว่ามีความเป็นมาอย่างไร อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่าคุณน๊อตเนี่ยเพิ่งจะแถลงข่าวออกมาบอกว่าปี 65 เนี่ย มียอดการขายสลากเนี่ย 18,000 ล้านบาท ถามว่าตัวเลขนี่เวอร์ไหมอ่ะผมอธิบายอย่างนี้ก่อน มันเคยมีคดีแชร์ลูกโซ่ที่จังหวัดตราด ผมเคยไปทำมานะ แชร์ลูกโซ่วงนั้นเนี่ย สลากงวดหนึ่งเนี่ย 5,000 ล้าน เดือนหนึ่งเนี่ย 10,000 ล้าน เดือนละ 10,000 ล้าน ทำทั้งปี ก็เป็นแสนล้าน จะเห็นได้ว่าตัวเลขตัวนี้ไม่ได้เวอร์นะครับสำหรับการขายเพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยถ้ามันมีการขายกันจริงๆเนี่ย มูลค่าในการเทรดเนี่ยมันสูงมาก ประเด็นก็คือ ทำไมน๊อตกองสลากงานเข้าถึงขั้น DSI แถลงข่าว มันมีคำสั่งอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยคือออกมาเลยว่า DSI ออกหมายเรียกผู้บริหารกองสลากพลัสชี้แจงรับเงินจากขบวนการฟอกเงิน คุณน๊อตเนี่ยมีเงินหมุนเวียน 18,000 ล้าน มีเงินประมาณ10กว่าล้านที่ DSI ตรวจพบว่ามาจากยาเสพติด10 บาทกับ 18,000 บาท หลัก 10กับหลักหมื่น มันก็เป็นไปได้นะที่เขาจะบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเราไปดูในรายละเอียดต่อเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยคุณน๊อตกองสลากเนี่ย โดนสั่งตรวจสอบแพลตฟอร์มซึ่งมีหลายแพลตฟอร์มนะ แหล่งข่าวจากของ DSI เนี่ยบอกว่ามีหลายแพลตฟอร์มไม่ใช่แค่ของคุณน๊อตกองสลากแต่หงทองลอตเตอรี่ยังไม่โดนนะครับ ยังไม่โดนนะครับ ทีนี้มันก็มีประเด็น เชื่อมโยงมาหลายอย่างว่าทำไมต้องเป็นคุณน๊อตกองสลากทำไมถึงต้องเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาส่วนหนึ่งครับ ส่วนหนึ่งคือคุณน๊อตเนี่ยออกมาฟาดกับหลายๆคนผ่านสื่อออนไลน์ผ่านสื่อกระแสหลักซื้อโฆษณาทีวีเกือบทุกช่อง ทุกฟอร์มขึ้นป้ายแสดงไปตรงไหนก็เจอ และล่าสุดเนี่ยไปซื้อฟุตบอลของระดับชาติเนี่ย เอามาฉายให้คนไทยดูฟรีมันก็เลยเป็นที่มาที่สงสัยว่าไปเอาเงินจากไหนมาขนาดนั้น ถึงทำแบบนี้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ยังมองอีกมุมหนึ่งว่า DSI เองก็ต้องพิสูจน์ให้ได้คือถ้าเราอ่านข่าวแค่นี้บอกว่าน๊อตโดนหมายเรียก DSI เนี่ยผมก็นึกว่าเฮ้ยมันโดนกันเป็นร้อยล้าน ถ้ามันโดนแค่10กว่าล้านเนี่ยผมว่า คนทำธุรกิจแบบนี้ โดน10กว่าล้าน มันมีหลักฐานไหมอะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเงินก้อนนั้นเป็นเงินมาจากการฟอก ผมว่ามันก็ยากนะ ผมว่ามันก็ยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เรื่องนี้นะไม่จบ ง่ายๆเพราะว่าอีกประมาณ2เดือนกว่าๆ จะมีการเลือกตั้งรัฐบาลครั้งใหม่แล้ว มันเป็นไปได้หรือเปล่า ที่บังเอิญกลุ่มทุนที่เป็นหนุนคุณน๊อตเนี่ยอาจจะไม่ถูกอกถูกใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยสั่งตรวจเรื่องนี้ วันนี้ไม่มีอะไรเฉลยทั้งนั้นแค่มาเล่าให้ฟังว่าน๊อตกองสลากงานเข้าแล้วจ้ะ DSI ตรวจสอบฟอกเงินเมื่อมันมี10กว่าล้าน เข้ามาใน 18,000 ล้าน มันไม่ได้แปลว่า 18,000 ล้านฟอกเงินหมดนะแต่มันทำให้น๊อตต้องชี้แจงทั้ง 18,000 ล้านให้ได้ ว่ามีเข้ามาจากใคร อะไรค่าอะไรยังไงบ้างเรื่องนี้ถือเป็นบททดสอบกระบวนการปปง.ของเรานะครับว่าจะตรวจสอบมาพบความผิดปกติจริงไหมหรือเป็นแค่การ ภาษาบ้านๆนะ เป็นการเคาะ ให้จ่ายหรือเปล่าอันนี้บางคนก็มองอย่างนั้นนะ ว่าเป็นการเคาะให้น๊อตจ่ายหรือเปล่า มันก็มองได้หลายมุมอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวรอดูซิว่าเจ้าตัวเขาจะแถลงข่าวว่ายังไง แต่ถ้ามันมีหลักฐานแค่เงิน10กว่าล้านแล้วยังไม่มีการอธิบายที่มันชัดเจนว่าไปรู้เห็นอะไรยังไงเนี่ยผมว่า มันเป็นการเคาะหรือเปล่า ผมยังจำได้นะเฟอร์เรต 3D เนี่ย ยึดอายัดมา 1,200 ล้านแล้วมันเหลือแค่400กว่าล้านเหลือ300กว่าล้านลดลงเรื่อยๆเนี่ยยังไม่มีคนอธิบายผมได้เคลียร์นะว่าเงินมันหายไปได้ยังไงเดี๋ยวมาดูซิน๊อตกองสลากไอตอนเนี้ยมันตีปี๊บอะว่ามันมีเข้ามา แล้วหลังจากเนี้ย เรื่องนี้จะเงียบหรือเปล่าหรือเป็นแค่การตีปี๊บเคาะกันเฉยๆ ไม่รู้เคาะอะไรนะเคาะเคาะเคาะกันเฉยๆอ่ะสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครก็ชอบกดติดตาม YouTube Facebook TT ของทนายคู่ใจนะครับเรามีเสื้อทนายคู่ใจขายนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่ 092-420-2599 นะครับตัวละ 3,000 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับพร้อมบริการปรึกษากฎหมาย กับทนายรณรงค์ด้วยครับถ้าใครอยากสนับสนุนเราก็ สั่งซื้อกันได้นะเหลืออีกประมาณไม่ถึง5ตัวเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับดูซิว่า อ๋อหงทองลอตเตอรี่เองอันนั้นก็ดูจะไร้สาระไปหน่อยนะมาดูน๊อตดีกว่าน๊อตเนี่ย 18,000 ล้านนะจ๊ะเดิมพันรอบนี้อาจทำให้น๊อตหมดตัวได้เพราะกฎหมายฟอกเงินแต่ถ้าเขาชี้แจงได้ล่ะ ใครต้องรับผิดชอบ